เอาถ่ายด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปงานบุญนะคะ ของชาวปะโอ แล้วก็มีพม่าด้วย ชาวปะโอด้วย แล้วก็ไทยใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นชาวปะโอนะคะ วันนี้วันพระเนาะ แล้วก็วันลอยกระทงด้วยเนี่ย ฟ้าอยู่วัดบางเตยนะคะ อยู่แถวนวมินทร์ซอยอะไร เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวฟ้าค่อยถ่ายให้ดูอีกที เดี๋ยวเราไปดูในงานกันค่ะ ฟ้าจะพาไปดูนะคะ ได้ยินข่าวว่าสาวปะโอสวยนะคะ แล้วก็หนุ่มๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วัดบางเตยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนเข้าไปในงาน พี่สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูขอสอบถามหน่อยนะคะ
ได้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อที่นี่ชื่อแบงค์ครับผม
ชื่อที่นี่หมายถึงยังไงคะ เกิดที่นี่เหรอคะ
อ่า ใช่ครับเกิดที่นี่เขาจะเรียกแบงค์ใช่
อ๋อชื่อแบงค์แล้วเรามีชื่อของชาวปะโอไหมคะ
ชื่อของปชโอชื่อมองครับผม
มองแปลว่า
มองแปลว่า ทำไมเนี่ย
<laughs>
ใช่ชายครับ
ชายผู้ชาย
มองแปลว่าชายใช่
อ๋อ
ไทยชื่อไทยไทยเขาจะเรียกแค่ชายชายอะไรอย่างเงี้ยนายชายอะไร
แล้วพูดภาษาปะโอได้ไหมคะ
ได้ครับ
ที่นี่มีงานอะไรคะ
อ๋อวันนี้เป็นวันลอยกระทงครับผมก็เลยมาทำบุญครับผม
ค่ะ มี วันไหนบ้างคะที่งานแบบนี้
อ่าจะเป็น วันสำคัญเป็นวันพระใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับวันพระใหญ่ ประมาณนี้แหละครับ
วันพระใหญ่ วันออกพรรษา
ใช่ใช่
แล้วก็วันลอยกระทง
ใช่ครับ
ก็คือจะมาจัดงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มีพระของชาวปะโอมาด้วยไหมคะ
ใช่ครับมีชาวพระของชาวปะโอมาด้วยครับจะมาจากคลอง14แล้วก็ที่อยู่ประจำวัดนี้อยู่แล้วก็มีเหมือนกันครับผม
ค่ะ ให้พี่เชิญชวนชาวปะโอนะมาทำบุญที่วัดบางเตยเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้ามีโอกาส พูดอะไรก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
<laughs>
อ๋ออ๋อเออเนาะว่าไม้ทอดว่าไม้ฮืนเนาะแต่ มีร่อนโยโก้ได้ร่อนละเนาะทำไมยองวัดวังเตยเนาะยองปะโอเดียเนาะ
ค่ะ แปลไทยด้วยค่ะ
ใครอยากจะมาทำบุญหรือว่า มาเที่ยวมาได้นะครับที่นี่จะเป็นวัดมีทั้งพระโอมีทั้งชาวไทยครับมาทำบุญในเป็นวันพระหรือวันลอยกระทงอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทำบุญกันครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โมทนานะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่วีอะค่ะ
ชื่อของพี่ที่ปะโอ
ชื่อเล่นๆอะชื่อวีอะค่ะ ชื่อปะโอ ชื่อปันนุอะค่ะ
แปลว่า
ปันนุแปลว่าดอกอ่อนนะคะ
หลอกอ่อน พี่มาทำอะไรคะทำบุญด้วยแล้วก็
ทำบุญค่ะ แล้วก็มาขายของด้วยค่ะ
ค่ะนี่นะคะ อาหารของชาวปะโอนะคะ
ค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้แกะ <laughs> ค่ะ
ขนม
แล้วก็มีน้ำลำไยเนาะ
ค่ะ
ขายไม่แพงนะคะ10 บาท แล้วก็เก๊กฮวย ค่ะ นี่ขยันมากเลยขนมอะไรคะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกหินทกอะค่ะ ทางบ้านอะเรียกหินทกค่ะ
หินตก
ค่ะ
หินตก ก็คือทำจาก
ทางทำจากแป้งอะค่ะ กับต้นหอมอะค่ะ
ปรุงด้วย
ปรุงด้วยค่ะ ปรุงกับเกลือกับชูรสนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวแล้วพริกเจียวอะค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญใส่ใจด้วยเนาะ
ใส่ใจด้วยค่ะ มาทำบุญด้วยมาขายของด้วยอะค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ประเทศไทยมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ
15 ปี มีลูกกี่คนแล้วคะ
มีลูกสองคน ลูกก็เรียนอยู่กับประเทศไทยนี่อะค่ะ
ค่ะ มีตังค์เท่าไหร่คะ
ตอนนี้
เอาไม่ต้องบอก <laughs> ค่ะโมทนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอให้ขายหมดขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยาใส่ไม่จะซีเดี๋ยวไอ้
<laughs> ทุกคนต้องสู้นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นยา เดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนดูของด้วย
จ้าพงจ้าพงหน่อยไหม
นี่พ่อค้าชาวปะโอนะคะ <laughs> ถั่วขนม ขอถ่ายหน่อยนะคะ นี่ถั่วเน่า มีปลาด้วย สาวปะโอ อ๋อ นี่พระของชาวปะโอขอดูหน่อย
ได้
พระที่ชาวปะโอนับถือนะคะ กินเจด้วยนะคะค่ะฉันเจด้วยค่ะ ตอนนี้เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตตอนอายุ
48
โอ้ยอายุน้อยอยู่เนาะ48นะชื่ออะไรนะคะ
โป้ง
โกป้งโกยินเล่ <laughs> อันนี้ตอนที่หนุ่มๆเหรอคะ อันนี้ตอน20ถึงน่าจะประมาณ20เนาะ
ตอนที่อายุประมาณ 48 45 นี่แหละ
อืมอันนี้อยู่ในถ้ำ อืม ของกินนะ ยำก๋วยเตี๋ยว
ยำก๋วยเตี๋ยว
มี กระเป๋า มีเสื้อ ถ้าเป็นก้อนก้อนเท่าไหร่คะ ค่ะ 30 บาทแพงเหมือนกันมั้ง มันคืออะไร มันคืออะไรน้อง มันคืออะไรอะ ฮะ พูดไม่เป็น ถั่ว คนถั่ว อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่ออะไรนะ เออทอยาแชร์
ทอกยาแส
ทอยาแชร์
นี่คือ
อันนี้คืออะไรนะ ชันโต๊ก อันนี้ทอยาแชร์
ทอยาแชร์มันอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> เด็กก็มา เด็ก จ๊ะเอ๋ มองเห็นหรือยังเนี่ย ผู้หญิงเหรอคะ
ผู้หญิง
ชื่ออะไรคะ
น้องเดือน
น้องเดือน น้องเดือน น้องเดือนยังมองไม่เห็น <laughs> ยัง
<laughs>
ถ่ายเลย ทุกคน พระมาสายแล้ว เขาฟังเทศน์จบกันแล้ว มาจบงานพอดี ทุกคน ไม่ได้ฟังเทศน์แล้ว พระมาจบงานพอดีค่ะ แต่ก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะคะ ของชาวปะโอนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยืดเลยไหม